รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตือนผู้ปกครองนะคะให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดค่ะหลังจากพบว่ามีการส่งข้อความเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์นะคะทั้งในรูปแบบของ SMS แล้วก็ตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลูกหลานใช้โทรศัพท์มือถือก็ยิ่งต้องระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อกันได้มากขึ้นค่ะ ทางพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กล่าวว่าปัญหาเยาวชนรวมไปถึงกลุ่มคนทำงานยังตกเป็นเหยื่อของภัยทางอินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะการส่ง SMS ชักจูงให้เข้าไปเล่นพนันออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือและเว็บไซต์ต่างๆจนต้องสูญทั้งเงินแล้วก็นำไปสู่การก่ออาชญากรรมที่เราก็เห็นกันอยู่เป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไปยังผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดคอยสังเกตพฤติกรรมด้วยค่ะอย่างเช่นเก็บตัวเงียบใช้เงินเก่งและมีอารมณ์ฉุนเฉียวด้านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องของการพนันนะคะโดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนเพราะปัจจุบันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นและมีการพัฒนาช่องทางการพนันที่หลากหลายให้ง่ายต่อการเข้าถึงทำให้ควบคุมและป้องกันยากมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะปัญหาการพนันออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับตัวบุคคลครอบครัวสังคมและประเทศชาติทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงจัดโครงการรณรงค์ให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการพนันอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อไปค่ะ